ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK AutoReview แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งสุดหรู SUV สุดแกร่งหรือกระบะสายลุยที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง และในวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับกระบะสายพันธุ์แกร่งยอดนิยมในเมืองไทยกับ 2025 Isuzu D-Max Pickup ที่กลับมาในปีนี้พร้อมการเปลี่ยนแปลงหลายด้านทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่น่าสนใจ Isuzu D-Max Pickup ปี 2025 มาพร้อมการปรับโฉมที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ารถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเส้นสายคมชัดไฟหน้าเลดแบบใหม่มีดีไซน์ทันสมัยและให้ความสว่างที่มากขึ้นในเวลากลางคืน กันชนหน้าดูแข็งแรงกว่าเดิมและให้ความรู้สึกมั่นคงมากยิ่งขึ้น ซึ่งภาพรวมของดีไซน์ใหม่นั้นผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความดุดันได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ D-Max 2025 Pickup ได้รับการพัฒนาทั้งในด้านดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่จอแสดงผลดิจิทัลหลังพวงมาลัยที่ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลเบาะนั่งที่รองรับสรีระดีขึ้นพร้อมวัสดุที่ดูหรูขึ้นกว่ารุ่นก่อน และยังมีช่องเก็บของที่จัดสรรพื้นที่ได้อย่างชาญฉลาดและใช้งานได้จริง ด้านขุมพลังของ D-Max Pickup 2025 ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรที่เน้นประหยัดน้ำมันและเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรที่ให้พละกำลังสูงเหมาะกับการบรรทุกและการใช้งานในเชิงพาณิชย์ ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ 6 สปีด และยังคงให้ตัวเลือกระบบขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานในเส้นทางออฟโรดหรือพื้นที่ลุยโหดๆ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบความปลอดภัยที่อัปเกรดขึ้นอย่างชัดเจนในรุ่นปี 2025 โดยมีระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนรถในมุมอับสายตากล้องรอบคันระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ และระบบเตือนออกนอกเลนซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ 2025 Isuzu D-Max Pickup ยังคงรักษาความเป็นกระบะสายลุยที่ทนทานและใช้งานได้จริง พร้อมเติมเต็มด้วยความทันสมัยและเทคโนโลยีใหม่ที่ผู้ใช้ยุคนี้ต้องการ หากคุณกำลังมองหากระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน การขนส่งหรือการเดินทางไกล D-Max ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าใช้งานอย่างยิ่ง หากคุณชื่นชอบรีวิวรถกระบะรถใหม่หรืออยากอัปเดตรถรุ่นล่าสุดจากทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง NK AutoReview ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจทุกสัปดาห์ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ